อีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะกราบขออนุญาตนะครับขอเปิดเป็นคลิปนะครับ ที่พูดเกี่ยวกับตำนานและเกร็ดประวัตินะฮะที่น่าสนใจนะครับขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูนะฮะศาลเจ้าพ่อกวนอูนะฮะบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับในช่วงก่อนหน้าที่ได้มีโอกาสได้ร่วมจัดกับคุณป่าวุฒินะครับและเคยออกอากาศไปแล้วนะครับออกอากาศสดไปแล้วเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2561 นะครับรวมถึงขออนุญาต เปิดอีกคลิปหนึ่งต่อเนื่องเลยนะครับเป็นคลิปที่พูดถึงเพ่งอังฮูนะครับฮูกระดาษแบบเล็กนะครับของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาที่ผมเพิ่งมีโอกาสได้เห็นมานะครับขนลุกเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ให้อากูสีได้ท่านช่วยเขียนต้นแบบผ้ายันปออิ๋วเพ่งอังฮูให้ด้วยนะครับแล้วถ้ามีโอกาสในโอกาสต่อไปนะครับค่อยขออนุญาตจัดสร้างอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีความขลังมากๆเลยนะครับแล้วก็อากูสี เน้นย้ำเลยนะครับว่า จะมีภาษาจีนที่เขียนว่าปออิ๋วเพ่งอังในฮูกระดาษแบบเล็กเลยนะครับให้ใช้ชื่อ ปออิ๋วเพ่งอังฮูเลยนะครับต้องกราบขอบคุณนะครับกราบเรียนเชิญรับฟังเลยครับผม
ครับเดี๋ยววันนี้ผมกราบขออนุญาตขอเปิดนะครับ คลิปนะฮะที่ผมได้มีโอกาสร่วมจัดกับคุณป่าวุฒิธีรพงศ์นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับและพูดเกี่ยวกับเรื่องเกร็ดประวัตินะครับของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูนะฮะบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับซึ่งเป็นความรู้ใหม่เลยนะครับที่ผมได้รับจากอากูสี่ในช่วงก่อนหน้านะครับประมาณปี 2561 นะครับที่ผมได้พาคุณแม่นะครับคุณน้านานะครับเดินทางไปกราบขอให้อากูสี่ช่วยเขียนต้นแบบผ้ายันลุยไฟโคโตฮูแบบย้อนยุคให้นะครับแล้วก็ในวันที่ไปรับต้นแบบผ้ายันลุยไฟย้อนยุคโคโตฮูนะครับก็ได้มีโอกาสได้รับทราบข้อมูลต่างๆเกร็ดประวัติต่างๆของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานจากอากูสี่นะครับต้องกราบขอบคุณเป็นที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวผมกราบขออนุญาตขอเปิดคลิปแรกก่อนนะครับเป็นคลิปที่ ได้เคยมีโอกาสได้ร่วมจัดกับคุณป่าวุฒิธีรพงศ์นะครับและกราบขออนุญาตได้เล่าถึงเกร็ดประวัติต่างๆของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาในช่วงก่อนหน้านะครับที่เคยออกอากาศสดไปแล้วนะครับประมาณวันที่ 30 นะครับมิถุนายน 2561 นะครับเสร็จแล้วคลิปที่2เดี๋ยวผมจะกราบขออนุญาตขอเปิดคลิปนะครับที่ผมได้รับความรู้ใหม่อีกเช่นกันนะครับเกี่ยวกับ พยัญกระดาษของทางอากงนะฮะท่านเทพเจ้ากวนอูนะฮะบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับก็ได้รับความรู้ใหม่เลยนะครับเพราะว่า พยัญลุยไฟนะครับพยัญไฉสิงเอียวฮูนะครับขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับเสร็จแล้วก็จะมีเป็นพยัญแบบกระดาษนะครับที่เป็นแบบ original เลยนะครับแบบดั้งเดิมเลยนะครับก็จะมี2แบบนะครับเป็นแบบใหญ่นะครับและแบบเล็กนะครับและผมก็เพิ่งมีโอกาสได้เห็นแบบเล็กนะครับในช่วงที่ผ่านมาไม่นานนี้เองนะครับผมก็เลยมีโอกาสได้กราบขอให้อากูสี่นะฮะได้โปรดช่วยเขียนต้นแบบผ้ายัน กระดาษแบบเล็กให้นะฮะซึ่ง ท่านกำชับเลยนะครับว่าให้ตั้งว่า ปออิ๋วเผ่งอังฮูนะครับเป็นพยัญกระดาษแบบเล็กของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับซึ่งสมัยก่อนจะมีเกร็ดประวัติต่างๆที่ผมกราบขออนุญาตได้เล่าในรายการไปช่วงก่อนหน้าเช่นกันนะครับเดี๋ยวผมกราบขออนุญาตเปิดคลิปดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งในรายการนะครับกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับกราบเรียนเชิญรับฟังเลยนะครับ
ครับแล้วก็ตะกี้ติดค้างเรื่องของอากูสี่นิดนึงนะฮะที่
อ๋อครับ
ได้เดินทางไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ ไปกราบขอต้นแบบนะฮะพยันโคโตฮูก็คือพยันผูกเอวนะฮะที่พยันลุยไฟนะฮะที่เป็นตำนานในช่วง
ครับ อืม
หลายสิบปีก่อนนะครับแล้วก็ในวันนั้นที่อยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังทราบก็คือได้รับความรู้ใหม่ๆจากอากูสี่เลยนะครับ
ครับ ครับว่า
เพราะว่าผมแบ่งเป็น5เรื่องแล้วกันนะฮะแต่ว่า4เรื่องก็คือ1นะฮะก็คือตาประทับของอากงนะฮะที่ตอนนี้เป็นทองเหลืองที่ใช้อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูเนี่ยนะฮะ
ครับ ฮะ
ก็อากูสี่เล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยใช้เป็นไม้ใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมาอายุของการใช้งานหรืออะไรต่างๆก็เคยลานแล้วก็แตกใช่ไหมครับก็มี
ครับ
เขาเรียกกันว่าเป็นคุณแม่คุณพ่อก็รู้จักกันนะครับเจ๊จวงแล้วกันนะครับที่แต่ก่อนอยู่ตลาดสมเด็จนะฮะ
อ๋อครับ
กูสี่ท่านบอกก็คือเจ๊จวงเนี่ยท่านก็ ทำถวายในช่วง
อืม
40-50 ปีก่อนก็คือที่ตาประทับที่ใช้อยู่นะฮะแล้วก็ที่ถาดตาประทับเนี่ยถ้าป่าวุฒิเห็นนะฮะ
อ๋อครับ ครับครับ ครับ
จะมีจิตวิญญาณของอาจับเก่งแปะนะครับที่ท่านมีองค์ประทับของเทพเจ้ากวนอูใช่ไหมฮะที่บางทีเราต้องกรีดลิ้นแล้วพ่นเลือดลงไป
ครับ อืมว่าเสื้อ
ในถาดนะฮะที่มีผ้ารองแล้วเป็นน้ำแดงๆใช่ไหมครับแล้วก็เอาตาประทับหูนะฮะแล้วก็ออกหูน้าชายผมฮะน้าชายคนเล็กน้องคุณแม่เนี่ยบางทีจับเก่งแปะเวลาน้าชายเดินเข้าไปก็จะให้แลบลิ้นออกมาแล้วก็เอามีดกรีดแล้วก็ให้พ่นลงไปในถาดแล้วก็เอาตาประทับนะฮะท่านบอกไม่เจ็บนะ
ครับ ฮะ ครับ แล้วรู้สึกเจ็บไหมถามจริง อ๋อไม่เจ็บ
แล้วก็เราแปะก็จะให้ดื่มน้ำมนต์เสร็จแล้วหลังจากนั้นออกไปแต่ว่าวันนั้นน้าชายมาที่บ้านหลายครั้งก็จะเปิดให้ดูลิ้นเนี่ยจะเป็นรอยบากเหมือนกันนะแต่ท่านบอกไม่เจ็บนะแต่ว่าก็เหมือนกับจับเก่งแปะท่านก็บอกว่าให้น้าชายช่วยออกฮูด้วยนะในช่วงเด็กๆตอนนั้นท่านก็ยังเด็กๆอยู่นะเพราะว่าย้อนกลับไป
อืม อ๋อ อือฮึ ครับ
40-50 ปีในถาดนั้นก็จะมีแบบจิตวิญญาณมีเลือดขอจับเก่งแปะที่พ่นลงไปใช่ไหมมีน้ำมนต์มีอะไรต่างๆแล้วก็ประทับฮูแล้วก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ได้รับความรู้เพิ่มเป็นข้อที่2ก็คือ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยนะฮะถ้าป๋าวุฒิจำได้เนี่ยฮะ ใบเซมซีสมัยก่อนที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูจะเป็นไม้
อ๋อ
กูสีเล่าให้ฟังว่าเป็น10แถว แถวหนึ่งมี10เบอร์รวมกันเป็น100เบอร์เป็นไม้กว้างประมาณ2นิ้ว
อ๋อ
กว้าง 2 ยาวประมาณ 6นะฮะ 6นิ้วเป็นใบเซมซีนะฮะเอาเป็นไม้สีชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ยฮะเสร็จแล้วมีแต่ภาษาจีน
วางแผ่นเซียมซีได้ ครับ ครับ ครับครับ อ๋อ
เสร็จแล้วกูสีก็เลยไปร่วมทำบุญที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูที่สมาคมฮักก้าที่ชั้น3ก็ร่วมทำบุญแล้วก็ขอใบเซมซีมาเพราะที่ทางสมาคมฮักก้าเนี่ยนะฮะที่วันนี้เราได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปกราบสักการะ
อืม ครับครับ
ท่านเทพเจ้ากวนอูเนี่ยท่านจะมีทั้งภาษาไทยด้วยแต่ถ้าภาษาจีนนี่กูสีท่านเป็นอาจารย์สอนภาษาจีนอยู่แล้วท่านจะ
ครับ
ช่วยแปลอะไรได้อยู่แล้วแล้วก็ทีแรกๆจะมีแค่ภาษาจีนเสร็จแล้วท่านก็เลย มาร่วมเป็นภาษาไทยด้วยที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนี้ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูเนี่ยก็เลยให้ลงพิมพ์ที่แถว
ครับ
บ้านเราเจ็กท่านหนึ่งที่ชื่อเฮียตือพลาสติกที่ท่าดินแดงชื่อ
อ๋อ อ๋อ
น่าจะเป็นโรงพิมพ์ถ้าขอประทานอภัยนะชื่อชัยยง ครูศรีเล่าให้ฟังนะฮะเสร็จแล้วก็เป็นคนแกะบล็อกแกะอะไรให้ก็จะมีทั้งภาษาไทยภาษาจีนนะตอนนี้ที่ใช้กันอยู่ณปัจจุบันก็จากการแกะบล็อกแกะอะไรให้ใช่ไหมฮะก็เป็นภาษาไทยภาษาจีนแต่ภาษาไทยนี่ก็ขออนุญาตใช้ของทางสมาคมฮักก้าที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูที่ชั้น
อ้าวเหรอครับ
3 นะฮะก็เอามาร่วมเลยตอนนี้ใบเซมซีที่ใช้อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูที่บริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนี่ก็จะเป็นภาษาไทยภาษาจีนนะฮะก็จะมี100เบอร์เหมือนกันจากสมัยก่อนเป็นไม้
อืม
ตอนนี้ก็มาเป็นกระดาษแทนนะฮะ
อืมครับ
ก็ ที่กูสีท่านก็ไปขอมาก็คือร่วมทำบุญแล้วก็เอามาอย่างละเบอร์อย่างละเบอร์เพราะว่าของศาลเจ้าพ่อกวนอูก็มี100เบอร์เหมือนกันแล้วก็เลยใช้เพิ่มภาษาไทยเข้ามาด้วยแล้วก็ข้อที่3ก็คือกูสีก็ได้รวบรวมหนังสือที่เป็นใบประวัติของใบเซมซีของท่านเจ้าแม่กวนอิมด้วยแล้วก็ท่านเจ้าแม่ไฮตังมาท่านเทพเจ้าไฮตังมาเจ้าแม่ทับทิมด้วยนะฮะแล้วก็มอบถวายให้กับที่ศาลไปแต่ไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่านะฮะ
อืม ครับ
ก็รวบรวมเป็นเล่มขึ้นมานะฮะ
อืม
แล้วก็มอบให้ที่ศาลนะครับเสร็จข้อ4ก็คือ ถ้าป่าวุฒิเห็นก็คือโมเดล เก๋งจีนริมน้ำ
อ๋อ
ที่สมัยก่อนเราเข้าไปที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูจะเห็นโมเดลตั้งอยู่เนี่ย handmade เลยนะกูซีเป็นคนทำเองนะ และประติมากรรมนี่แกเป็นช่างแบบ
อืมครับ เป็นสารพัดช่าง
หาจับยากมากหาตัวจับยากมากเลยนะช่างไฟช่างประปาช่างสารพัดช่างเลยนะ
ครับ
แล้วแกเป็นคนประกอบโมเดลเองนะฮะ
อืม
แล้วโมเดลแกบอกว่าบางทีมีเสามังกรเสาอะไรเนี่ยแกไปซื้อเป็นเทียนอะที่เขามีแกะเป็นรูปมังกรรูปอะไรหรือว่าเป็นธูปที่แกะเป็นรูปมังกรรูปอะไรแล้วแกมาแปะเป็นโมเดลมีคนชมว่าโอ้แกทำสวยมากเลยนะผมเคยเห็นเสียดายสมัยก่อนเนี่ยมือถือเรายังไม่เหมือนตอนนี้บางทีไปก็ไม่ได้เอามือไม่ได้เอากล้องไปก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปแต่ว่ากูสีก็มอบไว้ที่ศาลใช่ไหมฮะในช่วงก่อนหน้าเราจะเข้าไปจะเห็นแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังอยู่ที่ศาลหรือเปล่าถ้ากัลยาณมิตรหรือว่าท่านผู้ฟังถ้ามีไปที่ศาลนะฮะก็อาจจะต้องลองถามท่านผู้ดูแลดูว่ายังอยู่ไหมนะฮะหรือว่าเก็บไว้ที่ไหนใช่ไหมครับเสร็จแล้วข้อที่5ก็คือได้ความรู้จากน้าชาย
ครับ ครับ
บอกว่าท่านผู้เฒ่าผู้แก่เคยเล่าให้ฟังสืบทอดกันมาว่าสมัยก่อนเก๋งศาลเจ้าพ่อกวนอูเราเนี่ยนะจะในช่วงยุค 200-300 ยุค200กว่าปีก่อนเนี่ยจะเป็นเก๋งเล็กๆใช่ไหมครับก็มี
อืมครับ
ลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะเป็นคนจีนนะฮะก็อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จทางด้านการค้าที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยก่อนกลับก็เลยเดินทางมาที่ศาลก็มา กราบเล่าให้อากงฟังแล้วก็มาบนบานศาลกล่าวว่าถ้ากลับมาแล้วประสบความสำเร็จแล้วจะมาสร้างศาลให้ หลังจากนั้นไม่นานก็กลับมาก็เลยมาสร้างศาลก็ที่เหมือนกับที่ทุกวันนี้ที่เราได้กราบสักการะและกราบขอพรอากงท่านเทพเจ้ากวนอู
อืมครับ อ๋อ ครับ
นะฮะแล้วก็นำวัสดุอุปกรณ์ต่างๆหรือว่าต้นเสาอะไรต่างๆมาจาก เข้ามาแล้วก็มาทำให้เห็นคุณน้าบอกว่า ท่านผู้ใหญ่เล่าให้ฟังว่าไม่ว่าจะเป็นไม้ซุงไม้อะไรต่างๆเนี่ยนำเข้ามาหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจากประเทศจีนแล้วใช้ของประเทศไทยรวมๆกันเนี่ยสร้างเป็นศาลณปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับแล้วก็เนี่ยฮะเป็นประวัติที่เก็บประวัติที่กูศรีเล่าให้ฟังแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยถ้าป่าวุฒิจำได้เนี่ยผ้ายันที่เป็นกระดาษเนี่ยกูศรีเล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาใกล้ๆตรุษจีน
ครับ ครับ
ทางศาลก็จะม้วนๆเป็นม้วนๆแล้วก็ไปให้ตามบ้านแจ้กให้ตามบ้านเหมือนกับ
โอ ครับครับ
เราใช้1ปีแล้วเราต้องแกะออกแล้วก็เผาใช่ไหมเสร็จแล้วทางศาลเราก็จะเดินตามบ้านนะฮะแล้วก็เอาไปแจกให้เหมือนกับปีต่อปีเปลี่ยนกันใช่ไหมแต่ยุคนี้ไม่แน่ใจแต่ยุคนี้ก็ถ้าประชาชนเดินทางไปที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูของศาลก็สามารถขอรับได้ที่ศาลก็มีการแจกให้ไปบูชาเฮงๆกัน
เปลี่ยนอา อา อ้อ เป็นกระดาษ
แต่สมัยก่อนเนี่ยที่เป็นกระดาษเนี่ยจะม้วนเป็นม้วนม้วนม้วนละ1ผืนเสร็จแล้วก็เย็นแต่ แจกให้ตามบ้านนี่ก็เป็นเคสที่กูศรีเล่าให้ฟังสมัยก่อนก็ผมว่ากราบขอบคุณผมขนลุกเลยนะแล้ววันนั้นที่ท่านเขียนพยัญชนะต้นแบบให้ผมก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าผมในอนาคตถ้าผม
อืม
พอ มีช่องทางเงินมีโอกาสผมก็อาจจะให้เพื่อนสนิทผมช่วยจัดทำให้แล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างงานซิโกสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกจะเอาแบบถาดหรือกลวยโละหรืออะไรไปแจกให้ตามบ้านหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมฮะมาร่วมงานกันก็จะเป็นเคส
ครับ
เป็นเก็บประวัติเป็นตำนานหนึ่งที่ได้รับทราบจากอากูซีมาก็ต้องกราบขอบคุณเป็นที่สุดเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าไม่ได้ไปก็ไม่รู้จริงๆก็เลยเป็น
ครับ
5-6 ข้อใหญ่ๆเลยนะอย่างใบเซียมซีเนี่ยนะผมก็เพิ่งทราบนะสมัยก่อนเป็นไม้ผมก็คุ้นๆว่าเป็นไม้ที่เรียงไว้อยู่กำแพง
ครับ
ใช่ไหมแล้วสมัยก่อนเราเห็นนะอย่างป่าวุฒิเห็นจะมีชุดแห่เจ้าที่เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นเกี้ยวเป็นอะไรต่างๆมีเครื่องมีเป็นอาวุธของอากงอะไรต่างๆที่อยู่ในศาลใช่ไหมฮะในช่วงหลายสิบปีก่อนที่มีการแห่เจ้ามาถึงประมาณปี
อ๋อ ครับครับ
2539 หรือ 40 ใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้นอาจจะยังไม่มีการจัดแห่เจ้าเพราะว่าจะมีการฉลองเก๋งมีการที่ซ่อมหลังคา
ตอนนั้นซ่อมหลังคารั่วเลย
แล้วก็มีการออกเหรียญรุ่นแรกเหรียญรุ่น2ต่างๆสมัยก่อนผมกลับมาจากเมืองนอกเนี่ย
อา
คุณตาผมเคยให้มอบเหรียญรุ่น2ฮะหรือว่าเหรียญรุ่นแรกผมไม่แน่ใจนะที่บ้านมีถุงหนึ่ง
อืม
ผมก็ไม่ได้ชอบพระสมัยก่อนผมก็เลยบอกคุณตาครับช่วยไปถวายคืนที่ศาลเผื่อให้ กัลยาณมิตรหรือว่าประชาชนที่เดินทางไปและอยากได้ก็จะได้ให้เขาบูชาเฮงๆกันใช่ไหมแต่พอมาถึงยุคนี้หายากมากเลยนะไม่ว่ารุ่นหนึ่งรุ่นสองยังเสียดายอยู่เลยก็คือตอนกลับมาจากเมืองนอกพอดีเปิดในเก๊ะมาเห็นมีเหรียญอยู่ถุงหนึ่งนะฮะก็เลยให้คุณตาเอาไปคืนที่ศาลให้
ครับ อืม เสียดายถ้าคุณเฮาเก็บไว้นะอย่างตอนนี้นะ
เขาคือเราไม่ได้พุทธพาณิชย์นะ
ไม่ใช่พุทธภัณฑ์นี่ก็จริงแต่ตอนนี้อย่างผู้จัดการที่ดูแลศาลเนี่ยเขาบอกว่าปู่ไอ้รุ่นสองนี่
รุ่นหนึ่งนะรุ่นสองรุ่นหนึ่งเนี่ยมีคนมาหากันเยอะแต่ผมไม่แน่ใจของผมรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสอง
รุ่นหนึ่งรุ่นสอง เป็นคาถาเกียนกี่หลักเราไม่พูดนะไม่อยากรู้
คือเราไม่รู้ราคาแต่ว่า
ครับ
ของหายากไงผมไม่ได้พุทธพาณิชย์แต่ผมตอนนั้นให้คุณตาคืนที่ศาลบอกว่าเผื่อว่าประชาชนเดินทางมาแล้วบางทีท่านอาจจะอยากจะได้เหรียญก็จะได้ร่วมทำบุญที่ศาลหรืออะไรต่างๆเราคิดอย่างนี้นะแต่พอมาถึงยุคนี้ผ่านมาเกือบ20
ครับ
ปี เหรียญหายากมากเลยอ่ะใช่ไหมฮะป่าวุฒิครับเราก็เสียดายเหมือนกันนะแต่เราก็มอบคืนศาลไปแล้วเราตามวัตถุประสงค์ของเรา
อืม ผมยิ่งแล้วกว่านะผมไม่มีสักเหรียญเลย <chuckles> ไม่ได้สะสมไว้เลย
ก็ไม่ ก็ค่อยๆหาต่อไปนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆบางท่านหรือว่าข้อความมาทางเฟซ
ครับ
เพจของผมนะฮะว่าบางทีเหรียญหายากหรืออะไรต่างๆผมว่าหรือว่าส่งมาให้ผมดูผมบอกผมไม่ใช่เซียนพระผมดูไม่เป็นแต่ว่าผมแค่ศรัทธาอากงเพราะผมอาจจะเดินเข้าศาลตั้งแต่ผมยังไม่ได้เกิดนะคุณพ่อคุณแม่ก็ไปช่วยงานที่ศาลอากงหรือว่าอะไรต่างๆผมตั้งแต่อยู่ในท้องหรืออะไรต่างๆนะฮะ
อืมครับ อืม ครับ
นะครับหลังจากที่จบคลิป เกร็ดประวัติต่างๆแล้วผมขออนุญาตขอเปิดอีกหนึ่งคลิปเลยนะครับผม
ครับต้องกราบขอบคุณคุณพ่อด้วยนะครับคุณป่าวุฒิธีรพงศ์นะครับที่ร่วมจัดรายการในช่วงก่อนหน้านะครับและมีการพูดถึงนะครับ ความหมายของพยัญองค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูและท่านเทพเจ้าไฉสิงเอียะย้อนยุคนะครับที่ผมได้จัดสร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีรุ่น1และรุ่น2นะครับแล้วได้กราบขออนุญาตมอบให้กับท่านกัลยาณมิตรในช่วงก่อนหน้านะครับแล้วก็มีจัดสร้างพยัญลุยไฟโคโตฮูย้อนยุคนะครับแล้วก็มีท่านเพื่อนๆนะครับท่านกัลยาณมิตรหลายๆท่านนะครับที่ได้รับประสบการณ์นะฮะก็มีเล่าสู่กันฟังในเรื่องต่างๆนะครับต้องกราบขอบคุณเป็นที่สุดเลยนะครับแล้วก็พยัญและวัตถุมงคลขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะฮะมีมากมายเลยนะครับแล้วผมก็มีโอกาสได้เห็น บางผืนนะครับแล้วได้เห็นบางอย่างนะครับวัตถุมงคลนะครับศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นของหวงแหนของลูกหลานนะครับที่ตกทอดจากรุ่นคุณปู่คุณตาคุณพ่อให้กับคุณลูกๆคุณหลานๆนะครับเก็บไว้นะครับแล้วก็บูชาองค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับแล้วก็มีผ้ายันนะฮะสมัยก่อนที่ศาลนะฮะยุคต้นเลยนะครับจะเป็นผ้ายันกระดาษด้วยนะครับที่เป็นแบบใหญ่และแบบเล็กนะครับแล้วก็มีและในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบใหญ่แต่ว่าอาจจะขนาดเล็กลงกว่าเดิมหน่อยนะครับแล้วก็แบบเล็กนี่อาจจะไม่ได้ทำออกมาแล้วนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเคยเรียนปรึกษากับคุณน้าชายรู้สึกบล็อกแบบเล็กจะ อาจจะชำรุดหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ ทำบล็อกแบบใหญ่นะครับที่มีการขออนุญาตแจกที่ศาลนะครับให้กับท่านกัลยาณมิตรท่านลูกศิษย์ของอากงที่เดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรนะครับแล้วของผมเป็นแบบเป็นผ้ายันผ้านะครับเป็นหูผ้ายันผ้านะครับเป็นยุคตั้งแต่ที่จับเก่งแปะนะครับตอนที่ท่านมีองค์ประทับขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับและอากูสี่นะครับท่านเป็น ลูกศิษย์เอกอีกท่านหนึ่งนะครับท่านก็มีโอกาสได้ลงอักขระผ้ายันนะครับยุคต้นนะครับโอ้เห็นแล้วขลังมากเลยนะครับผมได้มีโอกาสเห็นนะครับผมก็เลย กราบขออนุญาตให้อากูสี่ช่วยเขียนต้นแบบของผ้ายันย้อนยุคให้ผมในช่วงก่อนหน้านะครับและท่านก็ช่วยลงอักขระผ้ายันย้อนยุคให้นะครับเห็นแล้วขนลุกเลยนะครับเสร็จแล้วผมก็กราบขออนุญาต จัดสร้างเป็นผ้ายันย้อนยุค ครั้งแรกนะครับแล้วก็ ครั้งที่สองนะครับแล้วก็มีโอกาสได้จัดสร้างพยัญโคโตฮูย้อนยุคนะครับซึ่งต้องมีการลุยไฟเลยนะครับคุณป่าวุฒิรพงศ์คุณพ่อนะครับมีโอกาสได้ลุยไฟด้วยนะครับคุณน้าชายผมนะครับมีโอกาสได้ลุยไฟด้วยนะครับเห็นคุณพ่อเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าต้องทานเหมือนกับต้องทานเจด้วยนะครับก่อนที่จะออกมาวิ่งลุยไฟนะครับแล้วก็ระหว่างวิ่งนะครับจะมีองค์ จับเก่งแปะนะครับองค์ท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับมีคุณตาผมนะครับมีศิษย์เอกหลายๆท่านนะครับมีอาเหล่าเจกกุ้ยเจกนะครับอาฉังเจกนะครับมีศิษย์เอกหลายๆท่านนะครับวิ่งนะฮะแล้วก็ เมียเป้งแปะนะครับเมียฮงจุกูนะครับมีศิษย์เอกหลายๆท่านขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูและลูกศิษย์หลายๆท่านนะครับวิ่งตามนะครับคุณพ่อก็มีโอกาสได้วิ่งด้วยนะฮะและคุณพ่อเคยบอกว่าไม่พองนะครับแต่ว่าอาจจะระหว่างทางที่เราวิ่งออกจากศาลเจ้าตรงมาที่โรงงิ้วนะครับแล้ววิ่งกลับเข้ามานะครับอาจจะมีเหยียบฉุก ผ่านเล็กๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ถึงขนาดพองหรืออะไรนะครับคุณพ่อเคยเล่าให้ฟังนะครับเป็นประสบการณ์ที่ท่านเคยได้รับมานะครับแล้วประสบการณ์ของพยัญโคโตฮูนะฮะของคุณพ่อก็ได้รับประสบการณ์มาที่บ้านนะฮะคุณแม่ก็ได้รับประสบการณ์มาที่สมัยก่อนไปส่งไข่เยี่ยวมานะครับยางระเบิดนะครับก็ของเสียหายมากมายก็ได้รับประสบการณ์มาคุณน้าชายเคยตกหน้าผา ก็ปีนขึ้นมานะครับท่านก็ศรัทธาองค์อากงมากเลยนะครับและท่านบอกว่าสมัยก่อนตอนที่มีการประทับทรง ในยุคอาจารย์เก่งแปะบางทีท่านเดินเข้าไปที่ศาลเจ้านะครับอาจารย์เก่งแปะก็จะให้ท่านไปช่วยออกฮูนะครับก็ให้ท่านกรีดลิ้นด้วยนะครับแล้วพ่นเลือดนะครับแล้วก็ท่านเคยเล่าให้ฟังท่านยังเคยเปิดลิ้นให้ฟังให้ดูเลยนะครับยังมีรอยเป็นรอยบากอยู่นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะแล้วท่านก็หลังจากที่ท่านออกทรงก็จะมีถังน้ำมนต์นะครับที่มีใบอังหวยเซ็งเช่านะครับแล้วก็ให้ดื่มน้ำมนต์นะฮะเห็นน้าชายเคยเล่าให้ฟังนะครับก็เป็นประสบการณ์ที่คุณน้าชายท่านเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ท่านก็มีได้แบ่งพยัญ โคโตฮูนะครับและพยัญชัยสิงเอียกงนะฮะแล้วก็ท่านเทพเจ้ากวนอูนะฮะที่เป็นแบบย้อนยุคให้กับกัลยาณมิตรและเพื่อนๆของน้าชายด้วยนะครับและเพื่อนๆของน้าชายก็เคยเล่าให้คุณน้าชายฟังว่า ได้รับประสบการณ์มากมายนะครับแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วผมก็มีโอกาสนะครับหลังจากที่ผมได้เห็น พยัญเป็นกระดาษแบบย้อนแบบยุคต้นนะฮะที่เป็นแบบเล็กนะครับผมก็เห็นแล้วผมประทับใจมากผมมีโอกาสให้อากูสี่ช่วยเขียนให้นะครับเป็นต้นแบบนะครับแต่ผมยังไม่มีโอกาสได้จัดสร้างนะครับแต่ผมได้เขียนเป็นต้นแบบแล้วผมก็เคยถามถึงอากูสี่นะครับก็อาจจะมีให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังถึงความหมายด้วยนะครับของพยัญแบบเล็กนะครับก็จะมีฝั่งธนบุรีนะฮะด้านซ้ายมือนะครับด้านขวามือก็ บูตีนะครับโกเบียนะครับก็เหมือนกับ เป็นศาลของทางท่านเทพเจ้ากวนอูนะฮะที่อยู่ฝั่งแม่น้ำทางใต้นะครับในความหมายของพยัญแบบเล็กนะครับที่ผมได้กราบเรียนถามและอากูซีบอกว่าถ้าจะทำพยัญรุ่นเล็กแบบเล็กเนี่ยนะฮะให้บอกถึงเพราะว่าข้างในจะมีเขียนว่า ปออิ๋วเพ่งอังนะครับท่านบอกว่ายังไงก็ต้องมีคำว่าปออิ๋วเพ่งอังด้วยนะครับหมายถึงคุ้มครองปลอดภัยนะครับอากงปอหอนี่พูดแล้วผมขนลุกเลยนะครับท่านแต่ว่าในความหมายที่ บูตีโกเบียนะครับท่านจะเพิ่มเป็นบูตี เดี๋ยวนะฮะ ศาลเจ้าเหมือนกับเป็นองค์ท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับศาลเจ้าโกเบียนี่คือศาลเจ้านะครับ บูตี พอดีวันนั้นท่านเพิ่มอีก2คำมาให้ผมนะครับซึ่งเป็นความหมายที่ผมเห็นแล้ว ผมว่าสุดยอดเลยนะครับท่านเพิ่มนะฮะหอนังบูเสียโกเบียนะครับเหมือนกับศาลเจ้าของท่านเทพเจ้ากวนอูที่อยู่ทางฝั่งแม่น้ำตะวันท่านด้านใต้นะครับท่าน ตัวหนังสือ4ตัวด้านขวามือถ้าจะเห็นในแบบของที่เป็นพยัญชนะกระดาษแบบเล็กนะครับจะเขียนว่าหอนังนะครับโกเบียนะครับ ก็กูสีได้ช่วยเพิ่มให้นะครับเป็นหอนังบูเสียโกเบียด้วยนะครับผมเห็นแล้วผมขนลุกเลยนะครับหลังจากที่ผมได้รับพยัญชนะต้นแบบของพยัญชนะแบบเล็กนะฮะที่ผมกราบขออนุญาตให้กูสีช่วยเขียนต้นแบบพยัญชนะกระดาษแบบเล็กให้นะครับแล้วก็ท่านช่วยเล่าให้ฟังผมก็เลยถามท่านและท่านเล่าให้ฟังว่าต้องมีคำว่า นี่นะฮะ ตรงนี้นะฮะปออิ๋วเพ่งอังนะครับเป็น ท่านบอกสำคัญมากนะครับเพราะเป็นเหมือนกับปอเหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยพยัญชนะแบบเล็กเนี่ยนะครับ เห็นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับบางทีท่านลูกศิษย์มาขอนะครับแล้วก็เผานะครับแล้วก็ทำเป็นน้ำมนต์นะครับรับประทานและพรมนะครับเวลาเราไม่สบายหรืออะไรเงี้ยฮะเรามาขอที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูขอให้องค์อากงช่วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผิดพลาดประการใดไปได้โปรดให้อภัยด้วยนะครับแล้วเขาจะเผานะครับทำเป็นแบบน้ำมนต์นะครับอาจจะทาน3คำแล้วก็พรมตัวหรืออะไรต่างๆนะครับหรือว่าขอให้อากงปอห่อบางทีลูกหลานไม่สบายนะครับมาขอแล้วก็ใช้พยัญชนะแบบเล็กเนี่ยฮะเป็นปออิ๋วเพ่งอังนะครับแล้วก็ความหมายด้านขวามือนะครับห่อนังบูเสียโกเบียที่กูสีเพิ่มให้อีก2คำนะครับ อาจจะทีแรกจะเป็นหอนังโกเบียเหมือนกับศาลที่อยู่ทางด้านแม่น้ำทางฝั่งใต้นะครับก็เลยเพิ่มเป็นหอนังบูเสียโกเบียนะครับด้านขวามือนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่อยู่ธนบุรีตลาดสมเด็จนะครับที่เป็นภาษาจีนนะครับซึ่งพอดีผมต้องกราบขออภัยจริงๆผมอ่านไม่ออกนะครับผมก็กราบขอให้อากุสีและกุสีย้ำเลยนะครับตอนนี้ท่าน86แล้วนะครับจะ เข้า87แล้วนะครับท่านบอกว่ายังไงถ้าจะตั้งชื่อพยัญชนะผืนนี้ต้องใช้คำว่า ปออิ๋วเพ่งอังเพราะมีคำว่าปออิ๋วเพ่งอังเป็นภาษาจีนอยู่ในพยัญชนะเลยนะครับพูดแล้วขนลุกเลยนะครับกราบสาธุสาธุสาธุนะฮะถ้ามีโอกาสในอนาคตนะครับ
นะครับต้องกราบขอบพระคุณอากูสี่นะครับอากูจักเสียแซ่เฮงนะครับซึ่งท่านมีศักดิ์เป็นพี่ชายบุญธรรมของคุณแม่นะครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสได้ลงอักขระในยุคของอาจับเกียงแปะนะครับซึ่งท่านมีองค์ประทับขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับและมีการประทับทรงที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสาน ในช่วงหลายสิบปีก่อนด้วยนะครับต้องกราบขอบคุณคุณตาเสียไกเจกของผมด้วยนะครับคุณพ่อธนาวุฒิอัศรธีรยุทธ์นะครับและคุณแม่คุณนานานะครับที่ให้โอกาสผมได้มีโอกาสได้สืบสานตำนานพระยานที่โด่งดังมากๆในอดีตของทางองค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูนะฮะที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับแล้ววัตถุมงคลขององค์อากงนะครับเป็นที่หวงแหนของลูกหลานมากๆเลยนะครับแล้วก็ตกทอดจากรุ่นคุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายมาให้กับรุ่นพ่อคุณแม่คุณพ่อนะครับและคุณน้านะครับคุณลูกๆหลานๆนะครับ ให้ขอให้อากงนะครับขอบารมีอากงได้ช่วยคุ้มครองนะครับลูกหลานและกัลยาณมิตรทุกๆท่านด้วยนะครับกราบสาธุสาธุสาธุนะครับแล้วผมกราบขออนุญาตขอพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงท้ายของชั่วโมงนี้กับเพื่อนตุ้มนะครับคุณนรดานะครับพักสักครู่ครับ